เราต้องถามเพื่อนๆว่ามี favorite ในดวงใจอันไหนบ้าง
เออเอามาแบบเอามา
เอามา
ใช่เอา
แชร์กัน
แชร์หน่อย
มาแชร์กันให้ดูหน่อย
บ้าง ชีวิตอาจจะร้ายแต่หน้าเราดีได้ด้วย SKINCARE ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บลิศครับ
ผักบุ้งค่ะ
เมค่ะ
แทนค่ะ
ใครๆก็ว่าสองพันยี่สิบ
หลังจากเจอศึกหนักกันมา
เป็นปีที่
สองพันยี่สิบเป็นปีที่แย่มาก
ใช
ใช่แต่ในเรื่องแย่เราก็มี
่
SKINCARE ที่ดีอยู่
นะวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละคนใครมี SKINCare top ตัว top ของสองพันยี่สิบ
โอเค
อะไรกันบ้างนะคะ
โอเคงั้นขอเริ่มที่เราก่อนแล้วกันเนาะ
ได้เลยค่ะ
โอเคเราเนี่ยเป็นคนชอบ SKINCARE ที่เป็น base น้ำซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น favorite ของเราในปีนี้ก็ทาดาน
แทนแทนแทน
สาวญี่ปุ่น
แทน
SK-II อันนี้เป็น favorite ของเราเลยเราเราชอบมากตัวนี้เราว่า
อืม
ทำไมทำไม favorite เธออันเล็กจัง
เพราะว่าอันใหญ่มันทำมาจากแก้ว <laughs> แล้วมันหนัก เราก็เลยแบ่งมาอันใหญ่กว่านี้
อ๋อ
เมาส์ไหนเมาส์
อ่ะขอเมาส์เรื่องตัวนี้ก่อนก็
อืม
เออเออ
คือตัวนี้ทุกคนก็รู้จักเนอะในนามพิเทราเนอะมันเป็นยีสต์ชนิดหนึ่งเนาะคือพอทาไปแล้วเนี่ยความมันของมันมันสามารถควบคุมความมันบนใบหน้าได้แล้วมันทำให้ผิวเราดูฟูขึ้น
ได้สมญานามเรื่องกลิ่นเหมือนกันก็เลยพยายามดม
ใช่แต่กลิ่นก็จะเป็นเอกลักษณ์นิดนึง
อื
ไม่ลองเพราะว่า
<laughs> ได้ชอบก็
มอุ้ยอยากตบอ่ะหูแบบน้ำมากเลยอ่ะ
น้ำจริงๆน้ำจริงๆ
อืมกลิ่นก็อืมตอนใช้ก็กั้นหายใจกันนิดนึงแต่ว่าเออเออแบบ
จริงเหรอมันไม่แย่ขนาดนั้น
อ่ะ
อ่ะสำหรับที่ชอบเนี่ยก็คือเราว่าพอเวลาเราแบบเรานอนไม่พอหรือนอนน้อยเจ้าตัวนี้สามารถแบบกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเราได้ค่อนข้างดีมันทำให้หน้าเราดูใสขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีความรู้สึกว่าพอเรานอนน้อยเนี่ยคือผิวหนังเราก็แห้งเนื้อความฟูของผิวเนี่ยมันก็กลับมานะเราก็เลยให้ตัวนี้เป็น favorite ของเรา
เหรอ
อืม
ของเราเราว่าต้องมีคนทายถูกอ่ะให้ทายก่อน
อ่ะ
เราว่ามันต้องเป็นแบบมอยส์เจอไรเซอร์ที่
ใช่
ส่งพลังมาก
ถูก
ใช่เพราะนางเป็นสาวผิวแห้ง
ถูกใช่ ใช่
ๆเออ
อ่ะเฉลยเลยละกัน moisturizer ถูก
วัสลีนค่ะ อันไว้ทาเขา
ขอเฉลยเฉลยอันนี้เป็น Curel Curel นะคะ ซื้อมาทั้งหมดสามอันแล้วนะคะในปีนี้บอกเลยว่ารักมากจริง
ไม่เขาใช้ SKINCARE เปลืองจังวะ
เหตุใดเหตุใดเหตุใด
เพราะว่าใช้ทุกวัน แล้วคือแบบ
เหตุใดจึงรักมาก
คน คนผิวแห้งอ่ะมันแบบมันไม่รู้ว่าแบบบางทีวันไหนจะผิวแห้งเราก็เลยแบบ
คือมันมันยังไง อืม
ลงไปก่อน
จริงๆคือโดนเราป้ายยาที่ญี่ปุ่นก็เลยชอบ
เออมัน มันมีอยู่ช่วงนึงคือเราอ่ะหน้าลอกมาก
เออ
หน้าลอกแบบเป็นขุยอ่ะลองใช้แบบหลายตัวแล้วเพื่อนก็แบบเนี่ยคนนี้ค่ะรีรีวิว Curel ให้ฟังป้ายยามา
ป้ายยามาหนึ่งเออ
ป้ายยา
หนึ่ง เราก็แบบทับใจไปญี่ปุ่นก็ขนซื้อมาเลยเราคือไม่พอจริงๆอ่ะมันต้องเหมือนได้ออกนอกประเทศทุกปีแต่ว่าปีนี้น้องโควิดก็เลยซื้อที่ไทยถามว่าราคาต่างจากญี่ปุ่นไหมถ้าช่วงเซลล์ก็คือเท่าญี่ปุ่นเลยค่ะ
เออ
อื
สิบนิดนึง
ม
สำหรับสาวผิวแห้งแนะนำช่วงนี้หน้าหนาวด้วย
อ๋อ
ให้เราเปิด
อ่ะอ่ะงั้นงั้นรีวิวตัวที่แบบ favorite ของคุณเมย์
เออเราอะด้วยความเป็น main makeup คือส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆเราก็มีตัวที่เป็น SKINCare favorite ที่เป็นมอยส์เจอไรเซอร์เหมือนกันด้วยความเป็นสาวผิวปกติ
ผิว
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 ปกติ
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 เออผิวอะปกติเออ
ปกติเออ
แต่สตินะคือจริงๆอะเรามีตัวที่เป็นเอ่อมอยส์เจอไรเซอร์ที่เราชอบที่เราใช้แบบเช้ากลางวันเย็นเหมือนกันก็คือตัวแบบตัว
อ่ะ
Cerave กระปุก ก็คือแบบเมื่อก่อนก็คือใช้ตัวนี้คือจริงๆตอนเนี้ยก็ยังใช้ตัวนี้อยู่แล้วแบบเราอะใช้ทาหน้าอย่างเดียวเราไม่ได้ใช้ทา
ยังไงน้อง CeraVe โห
ใช่ไงใช้ยังไงเปิดแล้วก็หน้า
ตัว
เปิด
แต่คือเนื้อมันหนามาก
Curel ได้ไหม
จริงๆคือเราจะทาตอนก่อนนอนเป็น
หนักกว่า Curel อีกเธอ
เป็นหลัก
อันบนคือ Curel อันล่างคือ CeraVe
เออ
อืม
คนส่วนใหญ่จะทาแต่ตัวแต่ดิฉันคือแบบหน้าด้านก็เลยทาหน้าด้วย
เลิศ
โอ้หนักจริง
เออแต่คือมันราคา
texture หนัก
แต่
ก่อน
มาก
ราคามันดี
นอนเนาะ
ราคามันดีแล้วแบบกระปุกมันขนาดนี้เราว่าแบบเศรษฐกิจแบบนี้น่าสนใจแต่ถ้าใครที่แบบ
อืม
งบ
ผิวแบบผิว
ผิวแห
ผิว
แห้ง้
ง
แห้ง
มากๆอะไรเงี้ยยิ่งยิ่งช่วงนี้คือเราถึงแม้ว่าเราจะผิวปกติแต่ว่า
อุ้ยเสียดายครีมอ่ะ เก็บไว้เก็บไว้ทาสอบเติมมา
เออก็คือแบบถ้าใครไม่ไหวตัวนี้แนะนำนะคะทั้งตัวและหน้า
อืม
เดี๋ยวต้องไปลองนะ
แต่ว่าตัวที่เลือกมาในวัน เออ SuperGoop Glow Stick Sunscreen เอส
อื ม
พี เอฟ ห้าสิบนางเป็นครีมกันแดดใสที่เป็นแท่งแล้วคือความ
เป็นแท่งอ่ะ เออ
มันเป็นใสด้วยเลิศอ่ะ
จุด ใช่จุดเด่นของนางคือนางจะทำให้ผิวแบบ
อืม
glow แบบ glow มากๆ ตัวเนี้ยวิธีใช้ของเราคือบางทีอ่ะเราจะเอาผสมกับ ลิปสติกหรือผสมกับ blush หรือผสมกับพวกผงแบบ
อืม
ผงไฮไลท์อ่ะมันจะทำทับแบบรองพื้นได้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็แต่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 แล้วหน้าก็จะ glow glow แต่คือมันมันมากนะ
คือหน้าที่นางหลากหลายดีไงคือคือนอกจากกันแดดแล้วก็แบบ
เออ
ยังช่วยให้ผิวดูฉ่ำ
ช่วย
ส่งให้หน่อย
ตอนนี้
คือด้วยความเป็นแบบอะบางทีเราก็จะอยู่หน้าไฟใช่ปะ
อืม
ใช่ถูก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ครีมกันแดดที่เป็น
ค่ะ
mineral อะ
อืม
พอเวลาโดนแสงไฟหน้าจะแบบ
อืม ลอยขึ้นมาเลยจ้า
ลอย
เออน่าจะวาบอะ
วอบขึ้นมาเลยจ้า
คือตากล้องบอกว่าตากล้องบอกว่าไปลงคอหน่อยไหม
จะออกมาถึงหน้าเลน
ใช่
เคยโดน
เออ
โดนแล้วแต่ซึ่งอันเนี้ย
เออ
ไม่เป็น
เออ
เออเราก็เลยชอบแล้วพอออกแดดหน้าก็จะแบบ
เลิศ อืม
เดี๋ยวหน้า
หน้า
น่า
โกลหน้า
glow
กลัว
โกล
glow แล้วมีเสียงเสียง
ตาฉัน
ทำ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 ท
ทำทำ เบลาดอซีซีเย่เย่เย่ที่ผ่านมาเนี่ยเครียดมากจากโควิดที่ผ่านมาทุกคนเครียดฉันทราบทุก
อ่า
ใช่
คนเครียด
ความเครียดเป็นบ่อเกิด
สิวขึ้น สิวอักเสบสิวอุดตันสิว
อุ้ย อู้
อ่า
แบบสิวที่เคยในชีวิตฉันไม่เคยไม่เคยเป็นตึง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 นางเป็นอะไรนะเพียววิตามินซีถูกไหมฮะหลอดหนึ่งก็ประมาณ
แผลเป็นคือต้องเยอะมาก
จำราคาไม่ได้
สี่ห้าร้อยเออลดรอยรอยสิวรอยจุดรอยแผลเป็นแต่ว่าอย่าไปใช้ตอนที่แบบ สิวอักเสบอะไรอย่างนี้เนอะอันนั้นก็ทายาไปก่อนอะไรไปก่อนข้อดีของนางคือนางเป็น แพ็กเกจแบบล็อกอากาศเข้าอ่ะมันบีบยากเธอ
ขอโทษนะ มันบีบยากเพราะอะไร
มันบีบยากเพราะมันใกล้หมด
อ้าวมันเป็นน้ำใสๆเหรอ
ใส่เหรอ
ใช่นะ
ใช่เป็น
อ๋อเข้าใจ
มันเป็น
น้ำใส
ว่าเป็นครีม
essence มันเป็น
อ๋อมันเป็น
ใช
essence
่
essence มันก็ใช้ง่ายดีตบไปก็คือแบบ
อืมให้ดูเลยว่าเป็นน้ำใส
ซึมเลยซึมเลยเธอคือ
ซึมเลย
มันเป็น
เออเออ
คือทาเสร็จซึม
essence
เฮ้ยเฮ้ย
ปุ๊บ
เพื่อต้องใช้กลางคืนเท่านั้นนะ
ใช
อืมเพ่ราะมันเข้มข้นมาก
เออเข้มข้นมาก
ใช่มันเข้มข้นมาก
ใช่ อันนี้ป้ายยาจริงๆเพราะว่า <laughs> love
ดี
อื
love จริง
ม
love นางจริงเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจสำหรับปีนี้ที่ทำให้ฉันผ่านพ้นช่วงวิกฤตหน้าพังมาได้นะฮะ
ก็จบแล้วสำหรับ favorite ในดวงใจพวกเราสี่คน
ใช่
เราต้องถามเพื่อนๆว่ามี favorite ในดวงใจอันไหนบ้าง
ๆเออเอามาแบบเอามา
เอามา
ใช่เอา
แชร์กัน
แชร์หน่อย
มาแชร์กันให้ดูหน่อยเนาะ
บ้าง ใช่แบบเล่าเล่าด้วยว่าแบบตัวเองผิวประเภทไหนปัญหาคืออะไรแล้วใช้ตัวที่ตัวเองใช้แล้วได้อะไรมาบ้าง
อืม
เออทั้ง SKINCARE หรือว่าจะเป็นทั้ง makeup เลยก็ได้นะคะเรา
แล้วก็อยากลองอะ
เอออยากลองอ่ะอยาก
เราก็อยากลองสิ่งที่เพื่อนๆลอง
เราก็อยากลอง
จริง
อะไรนี้นะคะก็เป็นอ่า
คำคมประจำวันนี้
ต่อให้มีเรื่องร้ายดี ต่อให้ สองพันยี่สิบ จะร้ายแค่ไหน สองพันยี่สิบเอ็ด จะอาจจะร้ายกว่าเดิม เพราะฉะนั้นชีวิตอาจจะร้ายแต่หน้าเราดีได้ด้วย SKINCARE ค่ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ก็ Happy Holiday
Happy Holiday ล่วงหน้า
ใช่แล้วก็ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด
นะคะ
ขอให้เป็นปีที่น่ารักสำหรับทุกคน
บ๊ายบาย
เอายังอ่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายโอ้ยบ๊ายบาย ChoiceChecker สอนน้องบ๊ายบาย
<laughs>